ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง อานิสงส์ของการถวายน้ำเพียง1แก้วทุกวัน อยากให้ท่านผู้ฟังได้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู เชื่อกันว่าถ้าอยากให้ชีวิตราบรื่น เงินทองไม่ขาดมือ ขอให้ทำตามนี้ แล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า การที่ได้ถวายน้ำ1แก้วนั้น ได้อานิสงส์มากกว่าการสร้างวิหารอีกด้วยซ้ำ เมื่อได้ฟังอย่างนี้ หลายท่านก็คงจะสงสัย ก็จะขออธิบายว่า หลายเรื่องของการสร้างบุญที่อาจจะยังสับสนกัน การสร้างบุญที่เกิดอานิสงส์มากนั้น ไม่ใช่การใช้เงินมาก ยายคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรมในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน เพราะใจนั้นอิ่ม จิตนั้นปิติทุกวัน ด้วยการถวายน้ำสะอาดบริสุทธิ์ หน้าองค์พระปฏิมาทุกวัน ก่อนถวายน้ำ ยายจะสงบจิตให้นิ่ง ในระดับที่ไม่มีเรื่องอื่นกวนใจ ไม่สายไม่แวบไปแวบมาอะไร ก่อนถวายน้ำ ยายได้สมาทานศีลห้า ง่ายๆแต่ปักใจ ปักสัจจะเลย แบบต่อให้ตายก็จะไม่ละเมิด ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่คดโกง เอาเปรียบ ไม่ยุ่งกับคนมีเมีย มีครอบครัว ไม่โกหกพูดเพ้อเจ้อ ไม่กินของมึนเมาง่ายๆ แต่ทรงพลัง และถวายน้ำพร้อมทำเจริญภาวนาพร้อมกันว่า ขอถวายน้ำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และพิจารณาน้ำสะอาดตรงหน้า ดังจิตที่ไม่ขุ่นมัว จิตที่สะอาด การบูชาที่ไม่มีอะไรแอบแฝง ต่อจากนี้ ทุกลมหายใจ จะพิจารณาทุกอย่างด้วยสติ ทุกเรื่องที่เข้ามา จะเอาศีลพิจารณาก่อน ด้วยความสะอาดแห่งจิตทุกประการ ดังน้ำที่ถวายนี้ พร้อมกับให้อภัยทานกับทุกสิ่ง ทุกคน ทุกสรรพสัตว์ ไม่ติดใจเอาความ ไม่ว่าชาติไหน ขอจบสิ้นเวรกันไปเถิด การสร้างบุญแบบนี้ ครบทั้งทาน ศีล ภาวนา การให้อภัยทานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว ผลบุญย่อมมาก ย่อมส่งผลกับผู้สร้าง ผิดกับการสร้างวิหารที่หวังจะเอาชื่อตนเองติด เพื่อประกาศบุญบารมี หรือแม้แต่การไปบังคับคนที่ไม่เต็มใจ ดังคนที่มีอำนาจชอบธรรมกัน หรือเอาเงินหลวง ของหลวง แรงงานคนไปสร้าง ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ บุญก็ได้ตามเหตุ ถ้าเหตุดี ถ้าเจตนาดี ก็ได้มาก แต่เพื่อหวังผลเอาเข้าประโยชน์ตน ก็น้อยไปตามกิเลส ตามเจตนานั้น และที่บอกว่า ทำไมน้ำสะอาดแก้วเดียว ได้บุญมากกว่าการสร้างวิหาร ก็เพราะว่าการถวายน้ำ ซึ่งพร้อมมีการอภัยทาน อานิสงส์ของวัตถุทาน ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน เทียบไม่ได้เลย กับการให้อภัยทาน รวมถึงธรรมทานด้วย แต่การสร้างวิหารทาน ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยการสืบทอด ด้วยการยังประโยชน์แก่สาธุชน และผู้ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ยังคงเป็นบุญใหญ่ และยังควรสร้างในวัดที่ยังไม่มี หรือชำรุด ขอให้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม การทำบุญด้วยน้ำ ทำให้เงินและชีวิตคล่อง ในการทำบุญทุกครั้ง ด้วยการถวายภัตตาหาร และการใส่บาตร ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า คนที่ร่ำรวยนั้น จะถวายน้ำดื่มที่สะอาดไปด้วย ในความเชื่อของชาวจีนนั้น น้ำคือขุมพลังมหาศาลที่ส่งผลสะท้อนกลับมาของชีวิตของคนทุกคน ในการทำบุญด้วยน้ำนั้น เชื่อกันว่าจะทำให้ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขต่างๆนั้น ไหลรื่นสะดวกขึ้น จากที่เคยติดขัดก็จะราบรื่น จากที่เคยมาแบบกระเซ็นกระสาย ก็จะไหลมาเทมาไม่หยุดยั้ง การทำบุญด้วยน้ำ รวมไปถึงการร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายเครื่องกรองน้ำ ที่กรองน้ำบริสุทธิ์ ให้พระสงฆ์ได้ดื่มกิน เพื่อที่ท่านจะได้มีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคร้ายที่มากับน้ำ ถือได้ว่าเป็นการร่วมส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ ถือว่าเป็นมหาบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ สำหรับวิธีการถวายน้ำนั้น มีอยู่8ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง 2. ควรถวายทุกวัน หากไม่สามารถทำได้จริงๆ ควรถวายทุกวันพระ 3. น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้ว ไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำ 4. แก้วน้ำควรเป็นแก้วใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดี ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่จะหามาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วนั้นเก่า หรือใช้มานานแล้ว ควรเปลี่ยนแก้วใบใหม่ 5. ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์อยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆองค์ได้ แต่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ 6. ไม่ควรปิดฝาแก้วตอนที่ถวาย หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวัน 7. ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นสูง เหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย และกล่าวคำถวายว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 8 ถวายเวลาใดก็ได้ ส่วนมากนิยมถวายช่วงเช้าก่อนเที่ยง และสำหรับอานิสงส์ของการถวายน้ำนั้น มีอยู่10ประการ ดังต่อไปนี้ 1. คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. อายุยืน 7. มีผิวพรรณผ่องใส 8. มีพละกำลัง 9. มีปัญญามาก และ 10. มีความสุข สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ